แต่ได้เบิ่งเบิ่งลืมลืมอยู่ไม่แต่กระเซ้าแก
ต้องสี่เนี่ย
สายสายค่ะ มาแล้ว แม่นเบิดได้พี่น้องมาทอดแอดแต้ม
เอาวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องทั้ง YouTube เด้อพี่น้องกับตาเกริก ชาแนล ครับผม ก็อยากให้พี่น้องมาเห็นนั่ง
เอ๊ะมันไหม ถ่ายรูปไหน
อ้าวถ่ายหนูหน่อยดิ
วิวสวยๆ อืมไปแล้วลูก
ก็
โอ้โห
เริ่มเสียวแล้วเริ่มเสียวแล้ว
ตรงนี้วิวสวยมากเลย
หันหน้ามามามีถ่าย หันหน้ามาลูกถ่ายรูปก่อนทางนะ
เร็วๆแป๊บนึงจะดู หืม
ถ่ายวิดีโอให้เนี่ย
อันที่สามแล้วนะเนี่ยที่
เอาละบอกพี่น้องเบิ้งเบิ้งวิวข้างๆงามๆพี่น้องเบิ้งสวยมาก โอ้ย
น้องติน น้องตินก็มา นี่
กินก็มา
ตินก็มา
โอ๊
อ่
มาถ่ายรูปให้
ย
า
ได้หรือยัง
ป๊า
ครับ
หนูหนูว่าหนูหวาดเสียวอ่ะ
อืม โห ไกลนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าใกล้นะเนี่ย ไกลมากเลย นู่นน่ะ เรามองเห็นอยู่ข้างบนนู้น
เลย ข้ามเขาหลายลูกแต่เนาะ
อืม
เอามา
ก็นึกว่านิดเดียวเองไม่ใช่เลย
มาถ่าย
ย
นู่นเห็นไหม
ที่นี่ให้กูมานั่งกลาง
าย อีกอีกสามชั่วโมงถึงจะถึงเนี่ย
อืม อืม
รู้ว่าแต่มีแอร์ด้วยนะ
โห ดูวิว เมือง
สามชั่วโมง
เวียดนามพี่น้อง โอ้ย วิวสวยงาม สวยงามขนาดตา อืม ก็มาแล้วหนึ่งท่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่ได้มาเข้ามาชมวิวสวยๆของตาเกริก
หนึ่งเดี๋ยว
ชาแนล นะฮะ อันนี้ก็คือ ขึ้นกระเช้าจะขึ้นไป
หนึ่ง
ไอ้อะไรอะครับเรียกอะไรอะ
สอง
ก็แนววิว เมืองเวียดนามนะ
เป็นอย่างย้ำกดคืออย่างมันเกิดอย่าง
ให้พี่น้องชมกันนะครับ โอ้โห วิวสวยๆหาดูได้ยากพี่น้อง
ขนาดกูประคอง
ครับผม วันนี้ก็
หนึ่ง สอง
ตาเกริก ชาแนล ได้มีโอกาสนะฮะ เอามาฝากพี่น้องชาว
สวยอ่ะอีกอีกนิดนึง
YouTube นะ ได้ดูได้ชมกันครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สิบสองท่าน
มีแอร์ด้วยมีเพลงให้ฟัง
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเป็นกำลังใจตาเกริก ชาแนล
สอง
ด้วยนะ เข้ามาชมมาเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามตาเกริกชาแนล
โอ้ลม
ด้วยเด้อพี่น้องครับ
ลมบ่ฮือแอร์ฮือลม ว่าอีกรูปเดียวสุดท้ายแล้ว
อืม
มีเพลงด้วย
แอร์
อืม
หนึ่งสอง
อืม
อันนี้ขากล้องมันใหม่ของป้าใช่ไหม
ครับผม
ซื้อมาตอนไหน
ซื้อมานานแล้วลูก นนโอ้โห กว่าเราจะไปถึง
สุดท้ายอีหลีแล้ววันนี้
โอ้ ระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะฮะ อืม กว่าเราจะขึ้นไปถึงนะฮะ โอ้ อ่ะ
อันหลัง กลับมา
สวยงามบาลานตาพี่น้องเออ
ไกลมาก ผ่านมาสักหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ครับอืม อื
หนึ่งสอง
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีสามสิบ
หนึ่ง มาไหมเนี่ย หนึ่งสอง
สามสิบห้าท่านครับผม เข้ามาชมตาเกริกชาแนลนะตาเกริกก็ได้เอาวิว
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
ภาพบรรยากาศ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า
สอง
มาฝากมาตอนพี่น้อง
บ่ได้หนึ่งสอง
ให้พี่น้องชาว YouTube ได้เบิ่งได้ชมกันครับผมเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง
กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจตาเกริกชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสอง
โอ้ยวิวโอ้สวยๆนะ
ไปนั่งสิทายให้ทั้งคู่
อืม อืม
เอามาถ่ายทางผิดนะเดี๋ยว พอมึงไล่เดี๋ยวมันสิได้นะ
อืมกำลังไลฟ์สดอยู่
ไม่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 
ไปยายนั่งไป
อืม เอาโอ้โหดูดูดูพี่น้องเอ้ยโอ้ยห้าสิบสองท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
อ่า
จริงไหม
ไม่ถ่ายหรอก
ตาเกิก ตาเกริก ชาแนลอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งสักนิดหนึ่งก่อนพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศวิวทั้งพี่ก่อน
เอาไปถ่ายเร็ว
อืม เบิ่งวิวตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องมองเห็นทะเลเห็นเมืองเวียดนาม
หนึ่งสองสาม
ยาว
กระตั้งไว้นี่สักวันแน่ ตั้งได้อยู่
อืมเปิด
นิ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งสองสามติดหันมา ติดน่าจะมานั่งกลางเลยหนึ่งสองสามเอ้ย เอาเอาเห็นแสงคนเอาไม้เด้อหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอะไรอันเดียว
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่า
ต้องสองอันนุ่นมันถึงจะเอียง
หนึ่งสองสาม
โหย ใกล้จะเสียวเอียงแล้วนะ
พอ
โอ้ย
นั่งตรงล้อนะ
ถ่ายภาพนิ่งไว้พี่น้อง อ่า โอ้โห วิวสวยงาม
สี่ล้านเจ็ด
สวัสดี ครับสวัสดี สิบเจ็ดท่านนะโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับตาเกริกชาแนลครับผม
ใช่
นะขอบคุณเข้ามาเป็นกำลังใจนะเด้อกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครต์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากขอบคุณหลายๆครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตาเกริกชาแนลโอ้ย เนี่ยน้องตีนจะขึ้นไอ้ที่
ใกล้สิฮอดแล้ว
นั่นแหละจะขึ้นที่อันเนี้ย มันจะติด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 น้องตีนแล้วป่ะนะ
นี่พอมาถึงตรงนี้มันจะตึ๊ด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 
อืม นะนะว่าแล้ว ว่าแล้วไง
องลงองลงองลงมาแล้วลอยองลง้องลงอง
คือ โอ ยวิว
เขา
ลง
เมืองเวียดนามพี่น้องแม่
เขาทำไอ้ ตืดๆมาทำเพื่ออะไร
มองไปเห็นทะเลเห็นหมดเลยนะครับ
เขาทำมาเพื่ออะไรเนี่ย
เห็นหมดเลยเมืองเวียดนามนะ
ข้ามเขามาหลายลูกแล้วเนี่ยพี่น้อง
อืม
ข้ามเขาหลายลูกคักแล้ว
ระยะทางหลายกิโลได้พี่น้องที่ขึ้นมาเนี่ย
ยายยายยาย
ครับ
ยายเราข้ามมาสองร้อยลูกแล้ว
แค่เฉพาะนั่งกระเช้ากระเช้านี่ก็ประมาณอยู่ อยู่
มันซ้ำใด
ประมาณจะ ยังว่าคาดว่าที่เป็น สองกิโลพุ่นละมั้งฮะสองกิโลสามกิโลนะ
ข้ามเขาลูกนั่นลูกนี่โอ้ยลืมเบิ่งเวลาเนาะว่าจากนั้นขึ้นมานี่มันสิจากเวลาเท่าไหร่
อืม
เนี่ยพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเจ็ดสิบสองท่านนะ
วิวัฒนาการ ของเขาเจ้าเนี่ยเก่งอยู่เด้เห็นบ่
เจ็ดสิบสองท่านนะครับผม อืม ที่เข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ตาเกริก
ค่าตั๋ว
ชาแนลนะครับผม
ค่าตั๋วขึ้นถามว่าแพงบ่ สี่ล้านเจ็ดสี่คนนี่รวมอาหารเที่ยงพร้อมพี่น้องรวมอาหารพร้อมเขาเจ้ามีอาหารให้ โอ้ยหูอื้อเว้าบ่สะดวก
ว่าสิฮอด
อ่องใดก็บ่ฮอดกะเทียพี่น้องข้ามลูกนี่ก็ไปขึ้นไปลูกนั่น คนหลายหลายพี่น้องนักท่องเที่ยว
ประมาณ สองสามกิโลได้ด้วยเนี่ยที่เรานั่งกระเช้าเนี่ย
นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่เรานั่งกระเช้าเนี่ยประมาณ
เว้านำเขาเจ้า
ประมาณดูดิ
เออเออ
อย่างน้อยเนี่ยสองสามกิโลอ่ะพี่
เออเออ
อ่ากว่าเราจะขึ้นมาเนี่ยดูดิ
เป็นขึ้นมาทางนี้มันสิเป็นหมอก
โอ้โห อืม
อยากนอนอ่ะ
พี่น้องเป็นหมอก
อืม
มีเพลงให้ฟังนี่ดีจังเลย
ยายเกียมว่า เปิด ลมนิ่งลมนิ่ง
ยาย บอกแม่ว่ามีเพลงให้ฟัง
อืมตรงนี้ที่มันตรงนี้มันชันนะฮะก็ช้าขึ้นช้าหน่อย โอ้ย อืม โอ้ยหูอื้อ <laughs> พี่ หูอื้อหูอื้อหูอื้อ
เออจริงด้วยหูเอื้อ
มาติน มาตินน้อยบอก
มันมีเพลงให้ฟังด้วย
ถ่ายวิดีโอกลับไม่ได้ ถ่ายวิดีโอก็กลับได้ต้องกลับแล้วถ่ายใหม่
คือน้ำลายนะ ฉันได้สุดดอกคือว่า
ยัง ยังเหลือ
ข้ามนี่ก็ข้ามอีกแม่พี่น้อง
ยังเหลืออีกเยอะอยู่
ถึงแล้
ข้ามนี่ก็ข้ามอีกเบิ่งเนี่ยเขาจะเท่าไหร่ลูกนะคือครับ
ว ยายยายมันไม่ได้ข้ามอีกอันหนึ่งนะ
ข้ามอีกเนี่ยโอ้ถึงแล้วเนี่ย
โอ
เนี่ย้ถึงแล้วพี่น้องจ๋า
ย
เป็นสวนสนุกที่ดี
มันไม่ใช่
ฮอดเขา
มาก
สองสามกิโลพี่น้อง
ลูกนี่ถึงเลย
ผมว่าอย่างน้อยก็ห้ากิโลแล้วเฉพาะเราที่เราขึ้นกระเช้ามา
อุ้ยป้า ป้า ป้ามีปราสาทหลังคา
เออใช่
ทองด้วย
สวยมาก
อืมอย่างน้อยก็ประมาณห้ากิโลหกกิโลแล้วเนี่ย
ยายยายยาย ยายคะ มีกระเช้าทองด้วยดูดิ
เฉพาะนั่งกระเช้าขึ้นมาเนี่ย
พระเจ้าคือมาสั่งได้คักได้แน่แท้สันเด
อืม
สั่งเทิงเขา
เนี่ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กระเช้าทองอ่ะ ป้ามีกระเช้าทองด้วย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
โอ้นี่สร้าง กระเช้าทองขึ้นมาได้ด้วย
เจ้าสวนสัตว์บุญ้บันบุญบันพี่น้อง
จะถึงแล ว
มีกระเช้าทอง
โอ้ย
บาน่าฮิล
ด้วยพี่น้อง เอ็ม ซีดี
อะไรนะ
มีกระเช้า
เอามา
บาน่าฮิล
ทองด้วย
บานาคิวอ๋อ
ฮิล
เออ
บาน่าฮิล
บานาคิว
แต่ถ้าเป็นภาษาของเราคือบานาน่าฮิล
ไม่ใช่บานาน่าลูกบาน่าเฉยๆ
เอ้ย
บานาน่ามันกล้วยแล้ว บาน่า
เอ้ยแล้วทำไมเสียงเป็นแบบเนี้ย เหมือนอยู่ในอะไรนะอยู่ในท่อเลยอ่ะ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศอยากให้เห็นน้ำกันพี่น้อง สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าอุโมงค์นะยาย เราก็จะเข้าอุโมงค์แล้วเนี่ย
นี่ไงมาถึงแล้ว
แล้วบาน่าฮิล
เนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วเขากำลังสร้างด้วย
บานาฮิ ลเป็นปราสาท
ยังยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยกำลังเขากำลังทำเลยเนี่ย อืม ถึงแล้วพี่น้องขออนุญาตบัตรคำกะขอลงไล่ไว้สนิทก่อนเด้อพี่น้องเด้อถึงที่หมายแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมมาเป็นกำลังใจตาเกริกชาแนลครับผม
แล้ว เขาสามเขาหลายลูกขนาดพี่น้อง